เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ นี่คือ BYD SEAL Dynamic นะครับ 999,900 บาท โปรโมชั่นหลุดจอง Motor Expo เหลือไม่กี่คันแล้ว ใครสนใจอยู่ต้องรีบแล้วตอนนี้มาดูรีวิวกันก่อนครับ นี่คือ BYD Seal รุ่นเริ่มต้นครับทุกคนครับ Seal จะมีอยู่ 3 รุ่นครับ ก็คือ Dynamic Premium แล้วก็ Performance ครับผม ในตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาปกติ 1,199,000 บาทครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะฮะทุกคนครับ เดือนมกราคม 2568 ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นหลุดจองนะ มีไม่กี่สิทธิ์เท่านั้นนะฮะเผื่อใครทันนี่รีบเลยนะฮะ เหลือเพียงแค่ 999,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะ โปรโมชั่นเดียวกับงาน Motor Expo ที่ผ่านมา และนอกจากนี้ครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีฟิล์มกรองแสง ฟรีค่าจดทะเบียน ฟรีสายชาร์จ ฟรีสาย V2L ฟรีทุกอย่างเลยนะฮะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับ Seal เองนะครับได้รับการออกแบบมาในสไตล์ของ ocean นะฮะแบบท้องทะเลนั่นเอง รูปร่างหน้าตาครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อปเหมือนกันหมดเลยนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟ Daytime Running Light ครับโลโก้ BYD ขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้านะฮะรวมไปถึงไฟ Daytime ที่เป็นขีดด้านล่างนี้ ที่หลาย ๆ แบรนด์เป็นช่องไฟตัดหมอกนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นช่องไฟ Daytime Running Light ของ BYD Seal ครับรอบคันเลยทีเดียวนะฮะพร้อมด้วยเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะฮะรวมไปถึงกล้อง 360 องศาที่อยู่ด้านหน้าและกล่อง ADAS นะฮะด้านล่างนั่นเองสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control ครับ ในส่วนของสเต็ปด้านข้างนะครับแน่นอนก็จะเป็นในเรื่องของล้อแม็กแน่นอนนะฮะสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยล้อแม็กได้มาขนาด 18 นิ้ว ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นพรีเมียมแล้วก็ performance มากๆนะฮะดูเข้ากันดีเลยทีเดียวนะฮะทุกคนครับซีรีส์ยางเนี่ย 225 50 R18 ตัวยางเนี่ยเป็น GT ครับผม ขยับขึ้นมาก็จะเป็นกระจกด้านขวาครับแน่นอนครับรถยนต์ BYD ทุกรุ่น กระจกด้านขวาจะมีโลโก้ NFC นะฮะนั่นหมายความว่าเรามีการ์ด1ใบให้นะ สามารถใช้แทนกุญแจได้เลยนะฮะเอาแตะ1ครั้งที่ตัวกระจกด้านขวานะครับกระจกพับก็คือการล็อกรถ แต่อีกครั้งหนึ่งกระจกกางออกก็คือการปลดล็อกรถ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปใช้งานตัวรถได้เลยครับนะครับคิ้วกระจกต่างๆ พวกนี้เป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับมือจับเนี่ยเป็นแบบซ่อนนะทุกคนนะเวลาที่เราปลดล็อกเนี่ยมือจับเขาจะกางออกมานะฮะหรือเราวิ่งไปนะฮะ ด้วยความเร็วประมาณสัก 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รถเข้าล็อกนะฮะมือเปิดเนี่ยเขาจะหุบเข้าไปนะครับอย่างแรกเลยได้ในเรื่องของความหล่อนะฮะเรื่องที่ 2 ก็คือในเรื่องของหลักการ aerodynamic นั่นเอง นะครับผมยาวมาจนถึงสเต็ปด้านท้ายครับกระจกนะฮะด้านท้ายตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเหมือนครีบฉลามนะตัวนี้ก็บอกว่าสวยมากๆนะครับล้อแม็กด้านหลังแล้วก็ช่องชาร์จนะฮะจุดชาร์จเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะครับผม CCS Type 2 นะฮะตัวนี้รองรับ fast charge ถึง 550 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ 30-80% เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเรื่องของการเดินทางสะดวกสบายแน่นอนครับ มาด้านท้ายกันบ้างครับ แน่นอนด้วยความเป็น BYD Seal สักอย่างนะฮะ Diffuser ติดตั้งมาจากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เรื่องของรูปร่างหน้าตา sizing ต่างๆนะครับ ด้านหลังก็ดูสปอร์ตมากๆ โลโก้ BYD ขนาดใหญ่ครับ BYD Seal นะครับในรุ่น Dynamic นะฮะ แต่ถ้าเป็น Performance ก็จะมีเลข 3.8 อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ เพียงแค่กดที่ตัวฝากดจากรีโมทหรือว่าจะกดจากคอนโซลด้านหน้า และที่สำคัญกดจากแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาให้นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยสำหรับเรื่องของการใช้งานเรื่องของ sizing สำหรับห้องจุสัมภาระต่างๆนะครับอ่ะนะครับที่บังหลังคานะฮะตัวนี้ม่านบังหลังคาม่านบังแดดที่บนหลังคานะ แล้วก็สาย V2L คือสายที่ดึงไฟออกจากรถมาใช้อันนี้มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสาย portable charge นะครับนี่นะครับผม sizing บอกว่าเลยว่าใหญ่มากๆ กว้างมากๆ เปิดขึ้นมาครับ ด้านล่างก็จะมีช่องสำหรับบรรจุ ชุดปะยางอยู่ตรงนี้นะนี่ นะครับ สำหรับกรณีฉุกเฉินก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ มาดูภายในกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยมีความหรูหรา มีความพรีเมียมไม่แพ้จากภายนอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะฮะที่ออกแบบมาสำหรับ BYD Seal เลยนะครับ ปุ่ม Adaptive Push Control ที่อยู่บนพวงมาลัยนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงต่างๆนะครับ ประตูด้านข้างนะฮะ ด้านข้างจุดนี้เนี่ยบุด้วยหนังนะ บอกเลยว่าพรีเมียมมากๆ มือเปิดต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD นะครับผม หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบคริสตัลครับ ก็คือใช้เพียงแค่ปลายนิ้วเนี่ยในการปรับเปลี่ยนเลื่อนเกียร์ต่างๆเนี่ย ใช้ได้ปลายนิ้วเลยนะครับ หน้าจอเครื่องเล่น 15.6 นิ้วครับ ใหญ่สุดของ BYD ฮะ ถ้าจินตนาการไม่ออกไซส์ประมาณโน้ตบุ๊กไซส์มาตรฐานเลย นะครับ ช่องวางแก้วต่างๆ Wireless Charge 2 จุดครับ หน้าจอผู้ขับขี่นะฮะ รถยนต์ BYD นะฮะทุกคนครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาที่ปัดน้ำฝนด้านซ้าย เพราะฉะนั้นคุณแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรในเรื่องของการใช้งานสำหรับตัวรถยนต์ BYD เลยครับ มาต่อกันที่ด้านหลังครับ แน่นอนด้านหลังเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของความสะดวกสบายครับ ในเรื่องของการนั่งนะฮะส่วนตัวตัวเองเนี่ยสูง 168 เซนติเมตรนะครับทุกคนครับ การนั่งเห็นไหมสามารถนั่งได้แบบสบายมากๆ สูง 170 180 ก็นั่งได้สบายนะ เห็นไหมช่วงความห่างระดับนี้นะครับ แล้วพื้นนะฮะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD พื้นเนี่ยเรียบเสมอกันหมดเลย เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ตำแหน่งด้านหลังเนี่ยคุณจะนั่งสบายเหมือนกันเลยนะครับ มีเข็มขัดนิรภัยให้ 3 ตำแหน่งเลยนะครับ ช่องชาร์จ USB อะไรต่างๆ อยู่ในนี้มีมาเรียบร้อย แล้วที่สำคัญกระจก Panoramic Glass Roof เป็นกระจกที่ ฟินมากในเรื่องของการใช้งานนะฮะ สามารถมองได้ทะลุปรุโปร่งทำให้ทัศนวิสัยในการนั่งด้านหลังเนี่ยไม่เมาแน่นอนนะฮะ ไม่มีอาการเมารถแน่นอนสำหรับหลายๆคนที่มีอาการเมารถนะ พอมานั่งอยู่ตรงนี้คุณจะสังเกตเห็นเลยว่าคุณสามารถมองได้ปลอดโปร่งโล่งหมดเลยนะครับ เบาะคู่หน้าที่เป็น gaming seat เนี่ยหัวเบาะเขาเล็กนะฮะทำให้ข้างหลังเนี่ยเราสามารถที่จะมองออกไปได้แบบชัดเจนนะฮะ และก็แน่นอนมันลดอาการเรื่องของอาการเมารถแน่นอนครับ และนี่ก็คือ BYD Seal ครับผมในรุ่น Dynamic ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะฮะอยากเอามาให้ทุกคนดูเพราะว่าด้วยเรื่องของราคาตอนนี้เรื่องของออปชันเรื่องของความ smooth ในการใช้งานความลื่นไหลในการใช้งานต่างๆ และเรื่องของศูนย์บริการการรับประกันต่างๆ ถือว่าดีมากๆตอนนี้นะสำหรับ BYD Seal เอง เป็นโปรโมชั่นสำหรับตัวนำเข้าในปัจจุบันนะฮะเพราะต่อจากนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นล็อตผลิตไทยแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนำเข้าตอนนี้โปรโมชั่นดีมาก ณวันนี้นะฮะถ้าใครทันนะจะไม่รู้ว่าตอนที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่โปรโมชั่นจะยังอยู่หรือเปล่า 999,900 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ BYD Seal รุ่นนี้นะฮะ Dynamic ตัวเริ่มต้นระยะวิ่ง 510 กิโลเมตรต่อชาร์จ เป็นอะไรที่น่าใช้มาก เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ อยากจะดูตัวจริง อยากจะเห็นภาพต่างๆ อยากจะรู้โปรโมชั่นติดต่อเข้ามาหาตรีนะฮะ ผมตรีนะฮะที่ปรึกษาการขายโชว์รูม BYD CG บางใหญ่ครับ อยู่ที่นี่เลยฮะโชว์รูม BYD CG บางใหญ่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ตรีด้วยนะครับใน YouTube Channel และทุกๆ ช่องทางครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ